เขามีข้าวกินแถวนี้บ่อ้าย โอ้ย เอ้ย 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 โอ้ย มืด เออ ไป อุ้ย หิวข้าว หิวข้าว บ่มีข้าวกิน อ้าว เฮ้ย เจอแล้ว ร้านอะไรวะเนี่ย ร้านอะไรวะ ช่างแม่งมัน ขี้เกียจอ่านชื่อ โอเค เวลาเข้าร้านแล้ว ชายสี่เหรอ ชายสี่ก็มีหนึ่ง ช่างแม่งมัน เดี๋ยวไปดีกว่า โอ้โหย โอ้ย โอ้โห พ่อค้าครับ พ่อค้า อะไร อะไรเหรอครับ อะไรครับ ผมจะซื้อเค้กครับ โอเคครับ ดูนะครับว่าเค้กนี่มันดีไหม ดีครับ ดีครับ ทั้งหมดราคากี่บาทครับ โอ้ 200,000 บาทเลย ฮะ เอา ล้อเล่น ล้อเล่นครับ ไม่ใช่ 200,000 บาทครับ ทั้งหมดราคา 160 บาทครับ โอ้ แพงจังเลยอะ ครับ โอ้ ก็แพงเลยครับ วัตถุดิบดีครับ เป็นของสดนะครับ โอเค โอเคครับ โอเคครับ โอ้ ตังค์นะครับ โอ้ ขอบใจมากครับ อ๋อ แล้วมีของแถมครับ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งครับ โอ้ โอ้ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ รอก่อนนะครับ ว่ามันจะมีเค้กมาอีกอันนึงนะครับ รอสักครู่ โปรดไปนั่งเก้าอี้ตรงนู้นครับ โอเคครับ เออ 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 ไอ้เชี่ย โอ้ย กรุณาอย่าทำของข้างล่างพังครับ จ่ายค่าเสียหายด้วย โอเคครับ โอเคครับ โอเค เดี๋ยวปิดไฟฉายก่อน ติ๊ด ก็วางไว้ตรงนี้ เก็บใส่กระเป๋าดีกว่า ชิป เอ้ย สบายตูด โอเค เพราะงั้น เอ้ย เอ้ย เค้กมันมีสองชิ้นนี่หว่า กินได้หมดแน่เลยกู โทรหาไอ้ปืดดีกว่า ปืด ขอโทรหาก่อน ลืมกดเบอร์ ติ๊ด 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 อะไร อะไร ปืด มาที่ร้าน อะไรวะ แล้วขอดูชื่อก่อน อ๋อ มาที่ร้านซูรูเตี๋ยวหน่อยเพื่อน อ่ะ ซูรูเตี๋ยวเหรอ ใช่ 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 ใช่แล้วเพื่อน ใช่แล้วเพื่อน เอ้ย มันอยู่ไหนอะ โอ้ ก็อยู่หน้าบ้านนี่แหละ โอเค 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 เดี๋ยวไป เดี๋ยวไป เออ เหลือคนรอ เอ้ย หลับแล้ว นั่งรออยู่ เอ้ย ไอ้สมชาย เฮ้ย เรียกกู แล้วเก็บผัก ไอ้สมชาย เอ้า ไปเรียกกู เอาขาลง สมชาย โอเค โอเค เก็บปืน เก็บปืน เชิบ ลง ออกมา เก็บปืน รักษามารยาทหน่อยสิวะ โอ้ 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 ติด ติด โอ้ย ไอ้เชี่ย โอเค ปืนดังแล้ว เออ แล้วปืน แล้วนายมาตอนไหนอะ มาเมื่อกี้แหละ เมื่อกี้ เมื่อกี้ไหนอะ บอกเมื่อกี้ เชี่ย ครับ ผมก็เค้กมาเสิร์ฟนะครับ เอามาเร็วๆ ครับ ครับ เดี๋ยวผมเอาเค้กลอยไปนะครับ เวียว เอาเบาๆ นะครับ เดี๋ยวเค้กหน้ามันเลอะ ปุ้ง เรียบร้อย เอาเค้กกันเลยครับ เดี๋ยวมาครับ เดี๋ยว เมื่อไหร่จะมาเร็วๆ นี่แหละ ตอนไหนครับ โอ้โห เร็วจังเลยอะ โอเค กี่บาทครับ โอ้ คุณจ่ายตังค์แล้วใช่ไหม อ๋อ โอเค จะกินแล้วนะ เออ รีบกินเถอะ สมชาย เอาละ กินแล้ว โอ้ย อร่อยเว้ย โอ้ กินแล้วปื๊ด โอ้โห โอ้โห อร่อยมาก โอ้โห มึงเนี่ยกินเรียบเนาะ เออ เอาเฮ้ย มึงอย่ามาหลับคาโต๊ะสิวะ ต้องใช้ยานี่ ยาสองอันนี้ใช้ยาดีวะ ยาสีเขียวแล้วกัน มันช่วยปลุก ฉีด ฉีดหัว โอ้ โอ้ย ปลุกมาทำไมกัน นอนฝันดีถึงกระทะทองแดงเลย ฮะ งูอะไรนะ ฝันดีถึงกระทะทองแดง บ้าแล้ว เอายาสีดำนี่ไปแดก แล้วว่า โอ้ โอ้ ว้าว เฮ้ย เฮ้ย มาตั้งอะไรเงี้ยวะ กูแม่นจัด อู้ อู้ ยาอะไรวะ โอ้ย ยามาตาวะเพื่อน มาจากไหน ไม่บอก เดี๋ยว นั่นมันยาที่กูปรุงมาเองนี่หว่า เออ เออ กูเอามาเองอะ เอามาทำอะไรเนี่ย อ่ะ ก็ของมาตั้งลังอะ อยากลองของ ไม่ลองของ ไม่ลองไกลๆ เลย โอเค แล้วจะไปไหนต่อ ไม่รู้ ตัวเหี้ยเลย ทำไม รออะไร โอ้ยเหี้ย แยกย้ายกลับบ้าน เออ อย่าพึ่ง รอก่อน ทำไม เหี้ย รอไปแล้ว เออ เฮ้อ กูกับหัก เฮ้ย ไปแล้ว กลับไปนอนก่อน แล้วพรุ่งนี้ค่อยมาบวก ไอ้นี่มันรีบร้อนเหลือเกิน กลับบ้านด้วย แวว ไหนจ๊ะ มีคนจะมาอีกไหมจ๊ะ โอ้ย ทำไมพ่อค้าเปลี่ยนไปวะ เออ เปล่าครับ เปล่าครับ ไอ้สมชาย มึงเรียกมาทำไมวันนี้ เออ มาประลองไหม โอ้ มึงคิดอะไรของมึงอยู่เนี่ย คิดเรื่องทดสอบความแข็งแกร่ง งั้นเหรอ งั้นก็ลองดูก็ได้ ถ้าลองที่ไหนดีอะ เดี๋ยวกูจัดเวทีให้ โอเค โอ้ ขอแข่งด้วยได้ไหมครับ โอ้ ได้สิครับผม ครับ พ่อพักแข่งด้วยนะครับ ได้ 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 อันไปรอเหี้ยแล้ว ไปสร้างของ นี่เวทีมึงก็ได้ เออ งบน้อย โอ้โหย โอเค ใครเป็นคนเริ่มอะ กูเองก็ได้ อู้ อู้ ไก่กาบอกเลยอ่ะ ไอ้ปืด โอ้ แน่นอน โอ้ย ปวดหลังเว้ย เออ จะหมดละ อย่ามาละละ แกแน่ใจเหรอ แน่ใจอยู่แล้ว แกทำอะไรอยู่ โอ้ ทำให้มีมันร้อนเนี่ย โอ้ย แกไม่มีวันลงด้วย โอ้ย เว้ย เว้ย เออ ไอ้บ้า โอ้ย โอ้ย เจ็บโว้ย เออ หัวโขกแม่งเลย เฮ้ย ไอ้เวร เอาส้นตีนไปแดก ตีตูดแม่งเลย เหี้ยอะไรเดี๋ยวมันการต่อสู้ควยวะ เอ้ย เอ้ย แกสู้จะไม่ได้หรอก เออ เฮ้ย เออ ไอ้ต้องใช้น้ำยานี่แล้ว เว้ย โอ้ เดี๋ยวบอกว่ามันยา เอาไป เอาไป เออ เออ เฮ้ย แววว่า บอสซี ไอ้นี่ เออ โดนกัดชิบหายแล้วกู กูช็อตเสมอ เฮ้ย ชิบหายแล้ว เฮ้ย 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 ชิบหายแล้ว รีบใช้ยานั่นเร็ว เฮ้ย เออตายซะ อ้าวเฮ้ย โอ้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  กูรอด เออ กูกลับมาได้โว้ย ตายเลยกู โอ้ยไหม เฮ้ย ไม่เป็นไรแล้ววะ แกทำอะไรกูไม่ได้หรอก พุ่งชนก็ได้ เออ เฮ้ย เอาเฮ้ย ทำให้แปลกๆ เฮ้ย แกทำอะไรไม่ได้หรอก ยาอ่อนฤทธิ์แล้วสินะ เอาเฮ้ย เอ๊ะ เอาไปแดก ปุ้ม เอ๊ะ อุ้ย เศษเนื้อกระจุยกระจาย ไอ้เวรมึงจูนี่ โอ้ย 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 อะไรกันนะ เออ นั่นมันคนเก็บขยะขายนี่หว่า ไอ้บ้าปะเนี่ย เฮ้ย ไอ้สมชายมาดิ เอาไปไหนมึงอะ เฮ้ย เลย เลย เหี้ยเลย เหี้ย โอ้โห หนักเว้ย ไอ้สัส ไฟฟ้าช็อต เฮ้ย เฮ้ย เอา เฮ้ย เครื่องคนชิบหายเลย ช็อตต่อไป ช็อต กูช็อตต่อ เออ ช็อตต่อ กูช็อตต่อ กูช็อตต่อ เย้ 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 กูโยนไปดูซ่า โอเค ตายไปแล้ว ใครต่อ เออ เอาเลยครับ โอเค เอาผมมาเลยครับ ดี ตีฟาดครับ ไม่ได้ผลสินะ ชาร์จพลัง ไปเลย โอ้ย ชิบหายแล้ว โอ้ย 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 อะไรครับเนี่ย โอ้ย เอ้ย เออ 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 บ้าเอ้ย ไปก่อนแล้ว ว่าไง ว่าไงครับ เออ เฮ้ย ไม่ยอมแพ้แล้วเว้ย ตีฟาด ทุ่ม อ้าว โอ้ย ยังไม่เคยเห็นแล้วครับ ชาร์จพลังครับ โอเค รอดไปแล้วครับ โอ้ ชิบหายแล้ว โอ้ เอาไปไหนแล้วสมชาย เฮ้ย ไม่ยอมแพ้เว้ย งั้นใช้คาถานี้ก็ได้ครับ ฝนจงมา ชิบหายแล้ว แล้วครับ ชิบหาย เปียว โอ้ เขาแจกของวันนี้เหรอครับ สุดยอดไปเลยนะครับเนี่ย ของวันนี้เนี่ยมันของหายากนี่นะ ไหนลองดูสิ ลงมา สวัสดีครับ จะขอลองวันนี้กันนะ อะไรครับ มีอะไรให้ผมลองใช้อยู่ไหมครับ ลองอีกรอบได้ไหม ไม่หรอกครับ เอาใช้นี่ไหม ไหนครับ อะไรอีกไหมครับ อะไรอีกไหมครับ ตกใจอีก ในตายไปแล้วกันนะ โอเคครับ เดี๋ยวมันเจ็บปวด เจ็บหัว โอเคครับ เดี๋ยวยังไม่ตาย เฮ้ย โอ้ ตายอีกครับ เฮ้ย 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 ยังไม่ตายอีก กูต้องใช้เจ็ตแพ็คแล้ว เอ้ย โอเคครับ โอเคครับ นี่เป็นไงบ้างครับ คุณพ่อ ครับ คุณข้าวโพด ดีมากเลยครับ ดีมากครับ กลับบ้านดีกว่าครับ เอาแล้วสองคนนั้นนะครับ เดี๋ยวผมเสกกลับกัน โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอา เอา โอ้ย ไม่ ไม่นะครับ ไม่ครับคุณ โอ้ย ช่วงนี้มีฝนเนี่ย โอ้โห เกือบโดนไฟลวกดาก โอ้ย ขอโทษนะครับ ผมจะไม่แตะตัวคุณ โอเคครับ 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 แล้วเสกสองคนนั้นกลับก่อนครับ เอาใหม่ เอ้ย เอาเสกกลับมาใหม่ก่อน ลูกกลับมาแล้วครับ กลับมาแล้วครับ กลับมาแล้ว โอ้ ดีมากครับ กลับบ้านแล้วครับ อือ ยุบ เอ้ย แอปเปิ้ล ทำไมนายไฟลวกอะ ครับ ผมเผลอไปแตะตัวข้าวโพดเมียนครับ เลยโดนไฟลวก อ้าว โอเค กลับบ้านกันดีกว่า อุ้ย ผมกลับบ้านแล้วครับ กลับบ้านกันแล้ว ไปแล้ว รอบเลยครับ เอ้ย รอผมด้วยสิ ไปแล้ว เฮ้ย